สวัสดีครับถึงฤดูกาล เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ ครับ ถึงฤดูกาลครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้องนี่คือเขตพื้นที่ของนนพยอมหมู่แปด ศรีสว่างพลทรายร้อยเอ็ดพี่น้องอ๋อรถเกี่ยวที่มองเห็นคือมาจากพิษโลกพี่น้องพิษณุโลกนะครับ คนขับเป็นผู้หญิงพี่น้องผู้หญิงใจแกร่งนะครับ พี่น้องครับผม นี่คือกับส่วนเขาที่เหลือจากนะครับน้ำท่วมท่วมยังไม่หมดนะครับผม ครับ สวยงามมากครับผม พี่น้องก็มารอลุ้นครับว่านะครับ หน้าแปลงนี้ครับประมาณนะครับประมาณ ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกิน สองไร่นะครับผม ว่าจะได้เข้าหลายปานใดครับว่าจะได้เข้าเยอะขนาดไหนครับผม ครับเข้าสวยงาม เข้าสวยงามมาก ครับ ย้ำนะครับข้าวปีนี้ครับราคาก็ ข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกข้าวสดนะครับราคากับพ่อฟังแน่ครับพี่น้องสิบเอ็ด สิบสองบาท นะครับก็คือพ่อฟังอยู่ดอกนะครับปีกายปีสองพันห้าร้อยหก ครับสิบสี่ นะกิโลละเจ็ดบาทแปดบาทพี่น้องนะช่วงนี้นะครับใหม่ๆกับมีราคาเนี่ยจักน้อยหนึ่ง ครับก็ดีใจนำพี่น้องผู้ที่นะครับเหลือจาก กับน้ำท่วมหรือเหลือจากนะครับ ปีนี้กับหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับ เขตพ้นทรายห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านห้าตำบลนี่พี่น้องว่าจะเป็นตำบลพ้นทรายตำบลยางคำสามขาท่าหาดยาวเนาะพี่น้องน้ำท่วมตายเบิดนะครับผม เหลือแน่ก็เป็นบางส่วนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ในเขตพื้นที่ของศรีสว่างนะครับพ่อเหลือแน่พ่อได้เกี่ยว พ่อได้กินพ่อได้นะครับ แบ่งผีปันน้องกินเนาะครับผมมีหลายเนี่ยก็ขายให้ค่ารถเกี่ยว นะครับย้ำนะครับรถเกี่ยวมาจากพิษณุโลกนะครับพี่น้องครับผู้หญิงใจ ครับใจแกร่งคนเก่งเป็นคนขับ นะพี่น้องเนี่ยครับฝีมือนะครับ ขับรถเดี๋ยวผมว่าเนาะครับอ่านี่ครับผม ฝีมือนะครับฝีมือเยี่ยมนะครับผม นะครับมาจากพิษณุโลกนะครับเสียดม นะครับเสียอุดมอ่อนอ่างคำบ้านสะแบงตาครับเนี่ยเป็นนายหน้าเพิ่นว่าเนาะ ครับ มาพี่น้องครับผม นะครับนี่คือนะครับนี่คือเจ้าแรกของนะครับ บ้านโนนพยอมที่นะครับลงเกี่ยวคนแรกคือนะครับ นะครับคุณยายอุทัยเอื้อเพื่อสุขนะครับพญายบุญนะครับ ครับ หรือว่าอบตอดีตอบตบุญเพียงเอื้อเพื่อสุขพี่น้อง เปิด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 พี่น้อง เออพี่น้อง ครับ ผู้หญิงเป็นคนขับรถนะครับพี่น้องผู้หญิงใจแกร่งนะครับคน ผู้หญิงคนเก่งใจแกร่งเป็นคนขับพี่น้องมาจากพิษณุโลกนะครับ นี่คือนะครับ ขั้นแรก คนแรกที่เกี่ยวเข้าที่เกี่ยวข้าวในเขตพื้นที่ของบ้านโนนพยอมหมู่แปดนะครับผม ศรีสว่างพลทรายร้อยเอ็ด นะครับขอเม็ดสวยพี่น้องเนาะครับเอาครับครับกระดีใจน้ำผู้ที่ครับข้าวเหลือ ครับ ผู้ที่ข้าวเหลือเหลือ นะครับจากน้ำท่วมนะครับผม อือพี่น้องอืออือนะครับ อือพี่น้อง อืม นะครับ สาเหตุที่วนก็เพราะว่าก็เพราะว่านะครับ ตรงที่รถเกี่ยวนะครับ เป็นนะครับ เป็นสระเก่านะครับเป็นผม ผมบ่อเก่านะครับผมอ่าครับทำให้รถเป็นวนพี่น้อง คนพยายามนะครับพยายาม พยายามจะนะครับเล่มจะเก็บเอาไว้หมดนะครับผม อ่า นะครับ อืดอ่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับหนึ่งงานครับผมเออหนึ่งงานหนึ่งแปลงเล็กๆนะครับผมประมาณไม่เกินหน้า ก็ไม่น่าจะเกินสองไร่นะครับผมไม่น่าจะเกินสองไร่นะครับผม พี่น้องนะครับ พี่น้องครับ นะครับยอมรับนะครับ การขับรถเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่มีความสามารถ ครับผม นะครับผม เห็นนะครับพี่น้องครับผมจะพาลงไปมึงครับผมนี่ครับเม็ดข้าวนะครับสวยงามมากครับผม นะครับ เห็นนะครับผมนะครับ เม็ดข้าวนะครับผมนี่ครับสวยงามมากครับผมนะครับเห็นไหมครับผมนะครับเม็ดข้าวสวยเนาะ ผมมึงแล้วนะครับบางเฮาเอิ้นว่าบ่มีข้าวแจมบ่มีข้าวเจือปนบ่มีข้าวนอกรีดนอกประเภทนี้พี่น้องเพราะว่าเป็นนะครับข้าวพันธุ์อย่างดีนะครับ เป็นข้าวพันธุ์คัด จัดคัดสรรมาอย่างดีนะครับผม นี่นะครับผมคัดสรรมาอย่างดี นะครับ ข้าวสวยนะครับนี่ครับผม ข้าวสวยงามมากนะครับนะครับพี่น้องมิตร ครับอ่ะนะครับ เจ้าแรกนะครับผม เจ้าแรก ของบ้านนมพะยอมที่ นะครับ เกี่ยวข้าวก้อนมัวพี่น้องอ่ะ ครับก็ดีใจน้ำเนาะดีใจน้ำผู้ที่หน้าน้ำบ่ท่วม หรือท่วมไม่หมดนะครับนะครับคนลังคนกาครับมีหน้าหลายแปลงนะครับมีหน้าหลายแปลงคนลังคนก็มีหน้าหลายหมองหลายบอน สินเจริญยนต์ครับพี่น้องครับสินเจริญยนต์มาจากพิษณุโลก ครับผม จากพิษณุโลกนะครับมาจากพิษโลก นะครับ พี่น้องครับมาเมืองนะครับว่านะครับขั้นตอนการที่เป็นนะครับขับรถเกี่ยว นะครับ ซอกแซก ข้าวที่เกิดอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่นะครับผม เป็นต้นสะแบงเนาะ เป็นกานะครับมีความชำนาญนะครับย้ำนะครับผู้หญิงเป็นคนขับกับผู้หญิงนะครับคนเก่งหัวใจแกร่ง นะครับผมฝีมือผมว่าโอเคนะครับ ผมมีความเก่งความชำนาญอยู่กับรถเกี่ยวกับรถรถเกี่ยวข้าว พี่น้องก็นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับผมว่านะครับรอลุ้นกับผมว่านะครับหน้า สองกับสองไห้สองงานสองแปลงสองมองนี่พี่น้องเนาะครับเพื่อนว่านะครับเป็นสองหล่องนี่ครับที่ได้ ข้าวประมาณสักกี่ตันครับผมนะครับรอรุ่นด้วยกันนะครับ ครับ จืดครับ จืดตะวันครับเอาจืดจืดจืดพี่น้องโอ้โหครับนั่นพี่น้องนะครับ ครับ นะครับ ขั้นตอนการนะครับซอกแซก ครับเกี่ยวเข่าที่อยู่ติด ต้นไม้ใหญ่นะครับผม ผมบ่กล้าเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่า เวลาเครื่องจักรทำงานนี่ย้ำนะครับ เครื่องจักรทำงานนี่นึงนะครับเฮาก็อยู่ห่างๆนะครับโดยเฉพาะ พี่น้องนะครับเอ่อวินแน่ วินแดดแน่หรือว่าวินบ่แดดแน่พี่น้องอย่าไปใกล้รถเกี่ยวข้าวหรือรถอื่นๆนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพี่น้อง อ่า อืดอ่า ฝีมือขั้นเทพนะครับผม ผู้หญิงเป็นคนขับรถนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายนะครับ ฝีมือ ระดับ ขั้นเทพ ฝีมือระดับขั้นเทพนะครับผม ครับนี่คือนะครับ พอบุญเพียงเอื้อเฟื้อสุข นะครับเป็นเจ้าของนาครับ พี่น้อง อ่าดูครับดูครับเอ่อนะครับมึงพี่น้องเมืองครับเมืองครับขั้นตอนนะครับการเป็นเก็บนะครับผม นะครับ เกี่ยวข้าวนะครับโดยรอบต้นไม้นะครับแทบจะไม่เหลือนะครับพี่น้องนะครับแทบจะไม่เหลือนะครับฝีมือนะครับ ถ้าบางคนนะครับว่ามีฝีมือนี่นะครับบ่กล้าเข้าใกล้ต้นไม้เนาะครับเพราะว่า ฟันหรือว่าแขวหรือว่านะครับเลื่อยนะครับที่ตัดต้นเขาเนาะจะไปตัด คือกิ่งไม้หรือว่าเงาไม้ตอไม้นะครับเกิดความเสียหายนะครับทำให้เสียเวลานะครับทำให้รถ นะครับอ่าครับเกิดความเสียหายพังได้นะครับผมอ่า นี่นะครับผม แป๊บเดียวนะครับ อ่า ใช้เวลาประมาณนะครับใช้เวลาประมาณไม่เกิน ยี่สิบนาทีพี่น้องนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีเนาะ เพิ่นว่าหน้าสี่ไร่ห้าไร่นี่ นะครับเพิ่นว่าเจียวประมาณบ่เกินยี่สิบนาทีนะครับถ้าไม่มีต้นไม้เนาะครับกิ่งเป็นหน้าแปลงเดียวให้เดียวงานเดียว นะครับ เจียวแป๊บเดียวก็แล้วก็เสร็จ พี่น้องจะมาเมืองกันครับผมว่านะครับจะได้ข้าวประมาณกี่ตันนะครับผมอ่า นี่ครับรถ ปิกอัพนี่ครับ สิใส่หมดบ่เนาะบัดนี้เนาะครับผมนี่นะครับอ่า ครับเห็นบ่นะครับเนี่ย <coughs> รถปิกอัพเสียนะครับ พิมพ์ผ้าบ้านทุ่งสะแก นะครับ บริการนะครับบริการ ปีบริการน้องนะครับผม เอาพี่น้องครับ มารุ่นด้วยกันนะครับมารุ่นด้วยกันพี่น้อง มารุ่นด้วยกัน ยืดเนี่ยพี่น้องครับนี่ครับ มีจังหวะครับ จืด จึกอ่า อ่า อ่า สามสองหนึ่งไป พี่น้อง โอ้ยขับไหลเลยเลี้ยงพี่น้องเขาไหม ว่ามันจะเหมือนว่าอะไรวะนาเนี่ย เหมือนว่าเหมือนว่า โอ้ยครับผม
แอบนอกพื้นเบิด บ่แกมดอกบ่มีแกมเอาละ
พี่น้องครับมึงครับมึงครับมึง โอ้ย เป็นเขางามเขาสวยครับผมนะครับ สินเจริญยนต์นะครับผม สินเจริญยนต์พี่น้องมาจากพิษณุโลกครับผม โอ้เมียเก่าไหมโอ้ยพี่น้องเลย เขางามเสียเหลือเกิน ครับ เขางามเสียเหลือเกินครับผมนะครับพี่น้องนะครับนะครับผู้หญิงครับคนเก่งนะครับคนเก่งใจแข็งเป็นคนขับนะครับพี่น้องคนขับนี่ครับฝีมือ นะครับผม แล้วเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยนะครับเข้างามจริงๆครับผม อะไรบ้างจะตันเสียตันนี่
ฮะ
เต็มนี่จะตัน
สองตันตัว
เต็มนี่ประมาณสองตันกว่า นะครับผม
เอาเงินเงินไปขายเตรียมอยู่ไปสามมื้อเลย
โอ้นี่แหละพี่น้องครับเต็มนี่ประมาณสองตันกว่าเนาะครับแต่ว่าไปขายพี่น้อง ไปขายช่วงนี้ครับกิโลละ สิบสองบาทบ่ นะครับผม ครับผม นะครับ ไหลเละๆแล้วครับผม ข้าวเม็ดสวยจริงๆนะครับผมเม็ดสวยจริงๆนะ โอ้ย สินเจริญยนต์พี่น้องมาจากพิษณุโลกเนาะครับ จากธรรมดาพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวเข้ากับพี่น้องโอ้เบ็ดเขาครับผม มึงมึงมึงพี่น้องมึงครับ ติดข้าวสวย อ๊บอ้อ โอเคนะครับติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ